สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้า คันนี้เป็น Harley Davidson Low Rider ST นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม เลยค่ะ ตัวรถสีดำเงา Vivid Black นะคะ เลขไมล์คันนี้หลักพันเท่านั้นค่ะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Low Rider ST คันนี้นะคะลูกค้าสเปคของตัวรถค่ะ เป็นสเปค MLY นะคะ เป็นรถผลิตเดือน แปด ปี ยี่สิบสาม ค่ะ FXLRST นะคะ ST ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม CC ตัวรถนะคะเป็นสีดำ Vivid Black นะคะ ตัวล้อของเขาค่ะก็จะเป็นสีน้ำตาลทอง ฟอนต์โลโก้น้ำตาลทองหมดเลยนะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะ ท่อเป็น VANCE and HINES Competition นะคะ แล้วก็คันนี้ Direct Tune ค่ะ ไฟหน้าสว่างๆค่ะ Baja Design นะคะ ชิวหน้า Klock Werks ค่ะ ตุ๊กตานะคะเป็น OG นะคะ บวกกับ แฮนด์ ODI ค่ะ สูงรวมกัน สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็มีเยื้องด้วยค่ะ คันนี้มีเยื้องของ RUNSTOCK นะคะ นี่เลยค่ะ แฮนด์ ODI นะคะ มือเบรกคลัชค่ะ One Finger ค่ะ กระจก Arlen Ness ปลอกแฮนด์ HART LUCK ค่ะ เบาะ Saddlemen นะคะ ST ก็จะมีโม่งมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีกระเป๋ามาให้เรียบร้อยเนาะ พักเท้าค่ะ คนขับขี่แล้วก็คนซ้อนนะคะ เป็น RUNSTOCK ค่ะ แคชบาร์บวกกับอกล่างเป็นของ RUNSTOCK เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็กัด Oil Cooler เป็นสมทรงนะคะ ไฟเลี้ยวหน้าหลังเป็น แอล อี ดี นะคะ ปี ยี่สิบสาม นะคะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ traction control นั่นเองนะคะ แล้วก็ cruise control ก็มีมาให้เรียบร้อยค่ะ รถเจ้าของคนเดียวเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยค่ะ รถสวยกริบนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยค่ะ ฝาเดอร์บี้หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็คันเกียร์ก็เป็น RUNSTOCK เช่นเดียวกันค่ะ ใส่หัวเทียน Screaming Eagle สีส้ม รถปี ยี่สิบสาม แท้และเกียร์ ที สองสาม นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้เป็น Cruise Control นะคะ แล้วก็ปุ่ม Traction Control ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะอยู่ตรงด้านนี้ค่ะ รถสวยกริบเลยค่ะ ลูกค้าให้ดูปุ่มประกับนะคะ ทุกอย่างเนียนๆค่ะ ฝากระปุกน้ำมันเบรกนะคะ เนียนๆเลยนะคะ หัวน็อตเนียนทุกจุดนะคะ มือเบรกคลัชค่ะ วัน เอฟ นะคะ โลโก้อยู่ตรงด้านนี้นะคะ เจ้าของคนเดียวเท่านั้นเลยค่ะ สำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางดาวผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ